การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านกุดผึ้ง ตั้งอยู่เลขที่ 81 หมู่ 6 ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ในเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านนาไร่เดียวและบ้านกุดผึ้ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 116 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก บริหารงานโดย นางรัศดาพรอ่อนนิ่ม โรงเรียนบ้านกุดผึ้ง เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 ในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานในสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนจึงได้ดำเนินงานที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ซึ่งเน้นด้านที่ 3 การมีงานทำ มีอาชีพ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เน้นการพัฒนาที่มุ่งสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ต้นกล้าพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวิต โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน Farm School กุดผึ้งโมเดล ประกอบไปด้วย 7 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานปลูกผักสวนครัว 2. ฐานเพาะเห็ด 3. ฐานปลูกผักไฮโดรโปนิกคนเอาถ่าน 4. ฐานเลี้ยงไก่พันไข่ 5. ฐานเลี้ยงปลาในบ่อดิน 6. ฐานปลูกผักและแปรรูปสมุนไพร และ 7. ฐานทำนาดำนาโยน เพื่อเป็นการปลูกฝังและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีทักษะในการประกอบอาชีพที่สุจริตให้กับผู้เรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงของผู้เรียน โดยมีครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทักษะชีวิตตามบริบทของสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน Farm School กุดผึ้งโมเดล ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 K Knowledge ศึกษาขั้นตอนและแนวทางการพัฒนาทักษะอาชีพ ขั้นตอนที่ 2 U Understand มีการวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหา บริบททั้งภายนอกภายในสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 3 D Division of Work กำหนดอาชีพที่ได้จากการสำรวจความต้องการของผู้เรียน จากนั้นมีการแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ นักเรียนแกนนำ และสมาชิกของแต่ละฐาน ขั้นตอนที่ 4 P Plan มีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อวางแผนในการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ขั้นตอนที่ 5 H Hand เป็นการลงมือปฏิบัติโครงการ โดยนำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าร่วมพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนให้พี่ดูแลน้อง ดำเนินงานในคาบสุดท้ายทุกวันอังคาร และเวียนฐานทุกภาคเรียน ขั้นตอนที่ 6 N Networking เป็นการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้นักเรียนได้ถอดบทเรียนการพัฒนาทักษะอาชีพ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ขั้นตอนที่ 8 U Unit Report Result การรายงานผลดำเนินงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบ เพื่อนำไปปรับปรุงการทำงานในครั้งต่อไป ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์กับนักเรียนยิ่งขึ้น